อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับนายฟิวพี่คิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนะกับช่องของพี่คิงเช่นเคยนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเราอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยมาแจ้ง Go Time รอบ สิบโมงกันก่อนอ่ะสิบโมงวันนี้ PG สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์แตก ย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะแต่ไม่แตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออก็เลือกที่เราถนัดกันก่อนแล้วกันนะครับนะอ่ะพี่คิงมาถามในกลุ่มของเราแล้วนี่ไป good morning กันทักทายตั้งแต่รอบเช้าแล้วเออคุณดิวบอกพี่เสกมามาให้ดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะไปลองกันนะครับนะเออวันนี้โอ้มาทักทายตั้งแต่รอบเช้านะโอ้คนขยันเล่นก็ตื่นมาเล่นตั้งแต่เช้าจริงๆนะครับนะอ่ะประมาณนี้บรรยากาศในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมเหมือนที่พี่แจ้งไปต้นคลิปลงพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆแบบนี้เห็นไหมครับนะเพื่อนๆก็จะแคปกันมาลงมาบอกเนี่ยอ่าคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ดูตามโกไทม์ก็ได้หรือไม่ก็ดูตามเพื่อนๆในกลุ่มก็ได้นะครับนะอ่ะประมาณนี้มาลองดูสิอียิปต์บุ๊กนะคุณดิวบอกว่ามามาลองดูกันว่ามันจะมาดีจริงหรือเปล่ามาลองดูกันไปอ่ะเอามาห้าร้อยมาลอง test กันดูเช้านี้นะเออนี่เป็นเกมแรกของวันของพี่คิงเหมือนกันนะเออเมื่อเช้าว่าจะไปลองกิเลนแล้วแต่ขี้เกียจนะเออรอกินน้ำชงน้ำชากันก่อนเออมาดูกันซิคุณดิวบอกว่ามาอยู่มาดีจริงหรือเปล่าจริงๆพี่คิงไม่ได้มานานแล้วนะครับอีบุ๊กนะช่วงนั้นเรารีวิวกันไปรู้สึกพี่เสกจะไม่ค่อยเสกเลยอ่ะมาดูไม้แรกกันอ่าโหลดเร็วๆเอ่ออ่ะให้พี่ให้พี่เสกเลือกให้แล้วกันวันนี้เล่นยังไงขอสิบห้าหมุนได้ไหมได้เอ้ยคูณสิบไปพี่เสกจบจบคูณสิบไปอ่ะโถเลยไปนิดนึงอ่ะก็ยังถือว่าได้นะสิบห้าหมุนคูณหนึ่งมาดูกันว่าไม้แรกเป็นยังไงเอ้ยแถมอีกห้าหมุนเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยโอเคไม้แรกดูดีมีความหวังขอ เจ สอง เอ หนึ่งโอ้โหไม่ได้ปั๊บช่องสามอือหือยังไงอะโทสิบได้อยู่กรอบเงินสองอันอย่างนี้กรอบเงินสองอันอย่างนี้ฟับเสกบับมาเคเออวายกบทองเคมาเออโอ้โหแม่งได้แค่สิบว่ะโอ้ยเคได้อยู่ดอกนี้เคอุ้ยดอกนี้ร้อยหกสิบแปดได้เสกโอ้โหโอ้ยเอาเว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 ้ยโอ้เอาเว้ยเฮ้ยเสกสี่รอบติดเว้ยเคเราไปบูลลี่พี่เขาบอกพี่เขาไม่เสกวันนี้พี่เขาเสกสี่รอบติดเลยเฮ้ยมาลูกมาเปิดมาดีเออเปิดมาดีคูณสิบเอ็ดแล้วเคเหล็กสิบสองหมุนได้ลุ้นอยู่นะเอาเว้ยเออเฮ้ยแต่มันเข้าแต่ตัวถูกจังเลยขอตัวแพงบ้างพี่ตัวแพงบ้างพี่เอาหน่อยพี่เออ เค สอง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  ก็พอ เค สอง อือหือโธ่ โอ้ พี่พี่พี่คูณเยอะแล้วพี่เสกได้แล้วพี่ พี่โอ้โหแม่งยืนนิ่งเลยทีนี้ยืนนิ่งเลยนะ เฮ้ยโอ้โหหมุนว่าวหมดเลยเฮ้ยเออสิบมาอะไรก็ได้คำนวณมาก่อนโอ้โหแม่งเออหือ โอ้ถามจริงโอ้มาดีแล้วนะ เจเออโอ้สามสิบยังไงโอ้แม่งอย่างละตัว อืมเคมาอืมคิวมาขวางแล้วเนี่ย โอ้ โอ้แม่งนึกว่าจะมาดู เมื่อกี้เหลือสิบสองหมุนตอนคูณสิบเอ็ดคูณสิบสองแม่งเยอะนะเอาจริงโอ้แล้วที่เหลือว่าวทิ้งหมดเลย โอ้เสียของ อืม ยังไง คำนวณอย่างเงียบคำนวณเอ้ยสี่ตัวมาเฮ้ยเข้าฟรีไปแล้วยังไงลูกพ่อเอ้ย โอ้ scatter ห้าตัว โอเคของฟรีเน้นชัวร์ไว้ก่อนมา สิบสองคูณห้าเอาชัวร์ๆไว้ก่อนแล้วกันนะเมื่อกี้ดูจากพี่เสกเลย พี่เสกก็เอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่นะ เออ ยังไงพี่ โอ้ยเคเออเอาหน่อยสิพี่ โอ้นี่คำนวณว่าทิ้งเยอะนะ อืมอือเอาดีๆพี่เอา โอ้ แล้วหกหมุนพี่ไม่คำนวณเลยเออเอาหน่อยเถอะ ยังไงเอ๊ะอือหือ โอ้ bet ห้า โอ้ bet ห้าแม่งคำนวณน้อยมากดูโอ้ยพี่ โอ้พี่กวนตีนผมแล้วแหละเนี่ยพี่กวนตีนผมแล้วนะ เฮ้ย โอ้โหแม่มึง โอ้หัวร้อนดู bet ห้าแม่งจ่ายสี่สิบเจ็ด โอ้มามึงกวนตีนพี่เสกมึงกวนตีนกูแล้วมา แม่ง ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เลิกมา หัวร้อน ไป เออสิบห้าไปดิคูณสิบไปจบจบได้ไหมโอเคคูณห้ายังดี โอ้หัวร้อนแต่เช้านึกว่าจะมาไม่มาโอ้แล้วแม่งลายสวยด้วยนะเปิดมาแม่งเข้าฟรีห้าหมุนไม้สองเข้าฟรี bet ห้าแม่งจะจ่ายส้นตีนมาก ช่องหนึ่งอือหือ พี่เสกมึงเสกดีๆหน่อยเออ เอาสักนิด J ก็ได้ K ก็ได้อะไรก็ได้กูเอาหมดแต่จังหวะนี้ขอก็คำนวณก็พอพี่ โอ้ K โอ้โหมึงเสกทำไมแบบนั้น โอ้พี่เสกเล่นกูแล้วแหละกูว่า Y เออยังไงมี Q ขยับมาเออ ยังไงมีลูกกระตาอือหือ โอ้คำนวณไหนพี่ โอ้นี่แม่งคำนวณเงียบจิ๊บ ยังไง K สอง A หนึ่งอือหือมึงมาทำไมสิบ Y เอออะไรก็ได้เอามาเถอะ ยังไงได้ลุ้นอะไรบ้างลูกกระตามีอือหือ โอ้มาอย่างละตัว โอ้เหลือห้าหมุนแล้วโอ้สิบห้าหมุนแม่งจ่ายน้อยกรึบโอ้โหตัวแพง โอ้ เอออุ้ยสามร้อยเคดอกนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เคเคเออ Y ยังไงมี A รอดอกนี้ Y ฟับอุ้ย โอ้ยสองพันห้า เฮ้ย A ดอกนี้ขึ้นสองพันห้าเลยเฮ้ยอุ้ยดู โอ้โห โอ้ยนั่นแค่ A นั่นน่ะ โอ้โห โอ้ทำไมได้ A ดอกนี้แม่งคำนวณไม่มีเลยเอาจริงๆ โอ้สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าดู โอ้โหนึกว่าไม่มาไม่มาดูโอ้โหดอกนี้ A เอาเรื่องเลยนะดู พอกูไม่ต่อแล้วพี่วันนี้โอ้โหมึงกับกูขาดกันโอ้สามไม้จบเรื่องจบราววันนี้พี่เสกไม่เสกก็ว่าไม่เสกก็ไม่ได้แม่งเสกแต่เสกกวนตีนนะโอ้แล้วคำนวณน้อยมากวันนี้จริงๆแม่งคำนวณแทบจะไม่ค่อยมีเลยโอ้โหสิบห้าหมุนแม่งคำนวณอยู่สองสามดอกเนี่ยดูสิบห้าหมุนแม่งคำนวณดอกใหญ่อยู่แค่สองดอกเองโอเคไม่ต่อแล้วโอ้โหแต่ก็ยังถือว่ากูยังรอดนะโอ้ขอบพระคุณ A ที่มีคุณค่ากับเรามากวันนี้นะโอเคพักเลยเดี๋ยวไปต่อกูทำรอบหน้าเลยนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามชมบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ